สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนอยู่กับผมพล MotoRival อีกเช่นเคย ในวันนี้ผมจะขอมาพูดถึงรถ supersport คลาสหกร้อย จากฝั่งญี่ปุ่น ซึ่งหลายคนครับก็รอให้มันมาอัปเดต ปรับโฉมเพื่อที่จะสามารถวางทำตลาดต่อได้ในอนาคต ซึ่งนั่นก็คือตัว CBR หกร้อย RR เจ้ากระต่ายเพลิงคลาสกลางของทางฝั่งปีกนก ซึ่งหลังจากที่ทางค่ายส้อมเสียงยามาฮ่าครับ ได้ยุติการทำตลาดตัว วาย แซด เอฟ อาร์ หก สำหรับการวิ่งจริงบนท้องถนนลงไปครับ เนื่องจากมันทำให้ผ่านค่ามาตรฐานไอเสียได้ยาก และเอาตัวตายตัวแทนอย่าง วาย แซด เอฟ อาร์ เจ็ด มาขายแทน ทำให้หลายคนก็มองว่าทางฝั่งคาวาซากิแล้วก็ Honda เองก็น่าจะหนีไม่พ้นเวเดียวกับทางค่ายยามาฮ่าแต่ปรากฏว่าทางคาวาซากิครับ ได้เปิดตัว แซด เอ็กซ์ หก อาร์ โฉมปี สองพันยี่สิบสี่ ไปเมื่อช่วงประมาณ สอง เดือนก่อน นั่นจึงทำให้เราเห็นครับว่ารถ supersport ในคลาส หกร้อย มันยังสามารถไปต่อได้ด้วยการลดในเรื่องของพละกำลังแรงม้าลง เพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียในระดับสูงได้ จากนั้นเองครับ ประมาณเดือนที่แล้ว ทางค่าย Honda ก็ได้มีข่าวลือเกี่ยวกับตัว หกร้อย ดับเบิล อาร์ โฉมใหม่เช่นเดียวกัน ซึ่งก็น่าจะมีทิศทางแบบเดียวกับตัว Kawasaki ตอนนี้เรามีข้อมูลล่าสุดของมันออกมาครับ ก็คือ CBR หกร้อย ดับเบิล อาร์ ใหม่ เตรียมที่จะเปิดตัวภายในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ที่งาน Suzuka eight Hours และผมเองก็ได้ปล่อยคลิป teaser ที่มาพร้อมกับซุ้มเสียงท่อไอเสียของมันไปแล้ว ถ้าใครยังไม่ได้รับชม สามารถกดดูได้ที่ปุ่มตัว ไอ ทางด้านขวาบน กลับมาดูที่รายละเอียดของรถคันนี้กันครับ จุดที่เราเห็นว่ามันจะมีความแตกต่างจากโฉมปัจจุบันเลยก็มีอยู่เพียงจุดเดียวเท่านั้น นั่นคือตัวหน้าจอมาตรวัดที่เป็นแบบจอสี ที เอฟ ที ดูเผินๆ ก็ต้องเรียกว่าแทบจะไม่แตกต่างจากเดิมเลย แต่จุดที่เราพอสังเกตได้นิดหน่อยก็คือเรื่องของตำแหน่งไฟ shift light ที่แถบของมันดูจะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นกว่าตัวโฉมปัจจุบัน นอกจากนั้นรายละเอียดอื่นๆครับ ตัว fairing บั้นท้าย ชุดไฟท้ายแล้วก็ดีไซน์ท่อไอเสียแบบออกตูดดูแล้วก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมกับตัวปัจจุบันนี้ ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ที่เราคาดว่ามันจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไป ก็อาจจะมีในส่วนของการปรับรายละเอียด fairing หรือชุด winglet ใหม่เพื่อให้ได้ Aerodynamic ที่ดีขึ้น รวมไปถึงการปรับปรุงในส่วนของระบบอิเล็กทรอนิกส์เพิ่มเติม อย่างไรก็ดีสำหรับ CBR หกร้อย ดับเบิล อาร์ ตัวปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีสเปคที่เหนือกว่าคู่แข่งอยู่ เพราะว่าเขามาพร้อมกับชุดคันเร่งไฟฟ้าแล้วก็ระบบ ไอ เอ็ม ยู แบบ ห้า แกน ยังไงก็รอดูกันได้เลยครับ อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับตัว หกร้อย Double R ใหม่ คิดว่ามันจะมีรายละเอียดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง นอกเหนือจากที่ผมได้พูดมา ก็สามารถคอมเมนต์บอกให้พวกเราได้รับรู้กันได้เลยครับ และเดี๋ยวรอฝากติดตามกันด้วย ซึ่งทางทีมงาน MotoRival เราจะรีบมาอัปเดตทันทีที่ ซี บี อาร์ หกร้อย Double R โฉมใหม่นี้เปิดตัว วันนี้ผมพลก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ